สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ กลับมารีวิวการ ติดกล้องนะครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปที่แล้วก็คือว่าที่ผม เนี่ยหมวกใบเนี้ย ที่ผมใช้เข้าจะใช้หมวกใบนี้นะครับ ส่วนหมวกใบเนี้ย แฟนผมจะใช้ ซึ่งใบเนี้ยที่ผมบอกว่า ติดกล้องมุมด้านขวาใช่ไหมครับ แล้วมันจะดึงหน้าดึงยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาให้ดู เนี่ยครับผม จะติดกล้องด้านนี้ นะครับ ติดด้านนี้เราจะติดกล้องตรงนี้เข้าไป พอติดตรงนี้เสร็จ พอเราขับเร็วๆอย่างเงี้ย มันก็จะต้านลมแล้ว ต้านลมก็จะดึงมาอย่างนี้ มันก็ดึงหน้าเรา ดึงหน้าเราแก้มเราข้างนี้ก็จะตึงมาก ซึ่งทำให้เราไม่สามารถขับเร็วได้ นะครับ มันจะขับเร็วไม่ได้เลย ขับเร็วเสร็จมันจะเอียงเงี้ย มันจะดึงหน้าเราจะบูบี้บูบี้ อยู่ข้างเดียว มันก็เป็นปัญหา ถ้าผมมาติดตรงนี้ก็ติดไม่ได้ เนี่ย เดี๋ยวก่อน ผมเอาให้ดู นี่ 3M 3M ตัวนี้มันให้มา2ตัว นะครับ เนี่ย มันจะแปะตรงไหนได้อะเนี่ย ติด แปะตรงปากไม่ได้ แปะอย่างนี้มันก็ไม่ได้ กล้องไม่รู้จะมายังไง ติดนะครับ ก็ คงต้องติดหมวกเพิ่มอีกใบ หมวกแฟนนะครับ ใบนี้ก็ตัดทิ้งไปเลย ติดไว้แค่ด้านนี้ ติดไว้อย่างนี้เลย ใบนี้ตัดทิ้ง เราเปลี่ยนมาเป็นใบนี้แทน นี่ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะเรียบๆ มันก็ไม่ถึงกับเรียบนะ แต่มันก็ยังมีมุม เนี่ย เรียบๆแค่ตรงเนี้ย ช่วงเป็น สี่เหลี่ยมคางหมู เนี่ย ครับ ตัวเนี้ยมันก็โค้งโค้งอยู่แล้วนะ เนี่ย โค้งประมาณนี้ โค้งเสร็จแล้วก็ แปะเข้าไปอย่างนี้ มันก็พอดีอยู่นะ ได้อยู่ เนี่ย แปะเข้าไป ผมว่าน่าจะแน่นเลยแหละ เพราะว่า Shark Speed R มันก็ ติดได้อะ ติดตรงปาก นี่ พอติดไปเสร็จเราต้องซื้อตัวขาเพิ่ม ขาตัวกิฟ ที่เป็นโค้งๆที่หลายคนใช้อะ มันจะเป็นเสียบเข้าไปแล้วมันก็จะโค้งขึ้นมาประมาณนี้ พอโค้งเสร็จแล้วจะกล้องไปเสียบตรงนี้ประมาณ นี้ มันก็จะติดที่ปาก ประมาณนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวติดเป็นยังไง มันก็น่าจะดีกว่าติดข้างๆติดข้างๆมันดึงหน้าติดตรงปากผมว่ามันไม่น่าจะเป็นไรนะ แต่มันน่าจะหนักปากปะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองติดดู ก็ไม่รู้ว่าจะเอาคลิปอะไรมาลงแล้ว เพราะช่วงนี้มัน ผมไม่กล้าขับ ไม่กล้าค่อยกล้าขับแล้วช่วงแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย มันหดหู่ไปหมดเลยอะ อะไรๆมันก็แย่ไปหมดเลยตอนนี้ครับ เสียงดังเดี๋ยวเขาก็ด่า ว่า บ้านเมืองเขาเป็นอย่างนี้เรามาขับลั่นกันโดนด่าอีก ขับฟิลาโน่นี่แหละครับ สบายใจแล้ว เข้าด่านก็ไม่ต้องกลัว นะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะ มาให้ดูว่าติดตรงปาก Shark Speed R ติดแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ผมต้องไปหาซื้อขามันก่อนขาเพิ่ม ขอบคุณครับ